3 คุณสมบัติที่คุณต้องมีถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นหนึ่งคนที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จและประสบความสำเร็จเร็ว 1. ทำทันที วันนี้ถ้าคุณมีคุณสมบัติในเรื่องของการทำทันทีไปเรียนรู้อะไรมา แล้วคุณลงมือทำทันที มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ เพราะการที่คุณลงมือทำทันที มันจะทำให้คุณจดจำสิ่งนั้นได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปเรียนซ้ำและที่สำคัญคือมันจะทำให้คุณพัฒนาทักษะของตัวเองได้เร็วขึ้นได้เร็วขึ้น และสร้างวินัยให้กับตัวคุณ ซึ่งวินัยที่คุณลงมือทำทันทีที่ได้เรียนรู้อะไรมา มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้น 2. คุณสมบัติการเรียนรู้ได้เร็วและเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง วันนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนเลยที่เรียนรู้ได้เร็วและเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้เร็ว เพราะคุณไม่ต้องรอให้ใครเอาข้อมูลมายัดให้กับตัวคุณแล้วคุณถึงจะลงมือทำถ้าคุณสามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็ว และเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง เมื่อคุณอยากรู้เรื่องอะไรที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ คุณก็แค่ไปเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำซึ่งมันจะเป็นทักษะที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าคนอื่น 3. คุณต้องเป็นคนที่คิดต่อเองเป็น ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่เรียนรู้อะไรมา แล้วไม่สามารถคิดต่อเองได้ ต้องรอให้คนอื่นมาบอกว่าคุณต้องทำอะไร 1 2 3 4 5 เป็น step เป็นขั้นเป็นตอนคุณถึงจะลงมือทำมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ยากมาก แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่เรียนรู้อะไรมา แล้วคุณเอามาคิดต่อและลงมือทำได้ด้วยตัวเอง มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้น นี่แหละเป็น 3 คุณสมบัติที่จะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลย ที่ประสบความสำเร็จได้เร็วในยุคนี้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้